ขายได้ขายดีต้องมีน้ำจิ้มเพชรลำภูค่ะ และวันนี้นะคะครูสุมาเยอะอยู่ที่เคอรี่อีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะส่งน้ำจิ้มให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ และก็ขอการันตีได้เลยนะคะว่างานที่ทุกท่านเห็นนะคะออเดอร์ที่เข้ามาทุกๆวันนะคะ มาจากงานออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้มียิง ad โฆษณา 100%นะคะสำหรับน้ำจิ้มที่คุณสุส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ว่าคุณสุไม่ได้ยิง ad โฆษณานะคะ แต่นี่คือ ยอดขายนะคะ ยอดสั่งซื้อจากคุณลูกค้านะคะ ที่ใช้แล้วนะคะ เอาไปขายแล้วได้กำไรจริงและก็ติดอกติดใจนะคะ ของคุณลูกค้าจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มของเรามีส่งให้กับคุณลูกค้าทุกวันเลย นี่นะคะสำหรับวันนี้เป็นแค่ออเดอร์วันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นออเดอร์น้ำจิ้มของเพชรลำภู 100 โหล เป็นแกลลอนอีก 30 แกลลอน ไม่รวมแพ็กเกจที่อยู่ในลังนี้นะคะสำหรับลังแบบนี้นะคะ เป็นงานออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ครูสุเตรียมความพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าที่ใช้น้ำจิ้มของเพชรลำภูทั่วประเทศเลย ใครที่ต้องการเปิดร้านหมูกระทะนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับครูสุได้นะคะ หรือว่าใครนะคะ ที่เมื่อวานครูสุเห็นถึงความตั้งใจมากๆนะคะ แล้วไม่ได้ add ครูสุเป็นเพื่อนอยู่ใน Facebook นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถที่จะกดสั่งซื้อใน Shopee ใน Lazada ได้นะคะ ราคานะคะ มีอยู่ในหน้าร้านให้กับคุณลูกค้าเข้าไปกดเลือกซื้อได้เลยนะสำหรับใครที่ต้องการเปิดร้านหมูกระทะนะคะ หรือเปิดแล้วไม่โป๊ะไม่ปังนะคะ ตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าเราขายอาหารนะคะ ความสำคัญมากที่สุดก็คือความแซ่บต้องนำค่ะ ถ้าขายแล้วไม่อร่อยนะคะ ลูกค้าไม่ไปหาท่านแน่นอนค่ะ แต่ถ้าขายแล้วนะคะ อร่อยอยู่ในซอกหลืบตรงไหนลูกค้าก็จะสรรหาท่านจนเจอ เหมือนที่ครูสุนะคะ ไม่มีหน้าร้าน มาตั้งอยู่ในตัวเมืองนะคะ เหมือนกับร้านอื่นๆ แต่ว่าครูสุนะคะ อยู่ ตำบลกุดสลาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าสามารถส่งน้ำจิ้มของเพชรลำภูให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศได้นะคะ และนี่คืองานออนไลน์ที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าในยุคนี้ในสมัยนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ใช้งานออนไลน์นะคะ มา เป็นช่องทางในการขายนะคะ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเงิน ลอยอยู่เต็มอากาศและกำลังรอท่านไปจับมาใส่กระเป๋าของตัวเองอยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณคุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจน้ำจิ้มเพชรลำภูแล้ววันนี้พร้อมส่งค่ะ